ในพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ค่ะ
อืมนะในพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเองนะคะก็มีการยกระดับทักษะแรงงานนะคะเพื่อที่จะเพิ่มทักษะแรงงานสาขาในเรื่องของการประกอบธุรกิจกาแฟค่ะ นายกำจัดใจงามค่ะผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานแม่ฮ่องสอนนะคะก็ได้เปิดการฝึกอบรมโครงการยกระดับเพื่อเพิ่มทักษะกำลังแรงงานด้านท่องเที่ยวและบริการสาขาการประกอบธุรกิจกาแฟเพื่อให้พี่น้องประชาชนผู้ที่เข้ารับการอบรมจะได้นำเอาความรู้ความสามารถแล้วก็ประสบการณ์ดีๆที่ได้จากการฝึกอบรมเนี่ยนะคะไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองแล้วก็ครอบครัวประกอบกันกับเป็นการช่วยเหลือแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ธุรกิจกาแฟในปัจจุบันถือเป็นอาชีพหนึ่งเลยค่ะที่สามารถสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการได้มีรายได้ที่มั่นคงด้วยนะคะจากภาพที่คุณผู้ชมเห็นแบบนี้นะคะก็เป็นการฝึกทดสอบแล้วก็ฝึกทักษะด้วยค่ะ
ค่ะ
เครื่องชงกาแฟเครื่องบดกาแฟแบบนี้แล้วโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือคุณ
ค่ะ
ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เขาจะมีการปลูกกาแฟปลูกชาปลูกกาแฟนะคะซึ่งตรงนี้ถือเป็นการต่อยอดอาชีพได้ด้วยอีกทางหนึ่งนะคะคุณเป็นอีกหนึ่งคนหรือเปล่าที่ชอบดื่มกาแฟ
ค่ะ ใช่ค่ะ ทุกร้านในจังหวัดพิษณุโลกที่ฉันไปมาหมดแล้วค่ะคุณ
โอ้ยเน้นดื่มเป็นกาแฟแบบไหนคะกาแฟสดหรือว่าเป็นกาแฟชงทั่วไปคุณ
กาแฟสดค่ะ โดยเอ่อส่วนมากเนี่ยจะชอบทานเป็นเอสเปรสโซ่หวานน้อยค่ะ
อืมแบบนี้ถ้าเกิดว่าคุณไปเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่หรือเชียงรายพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของชากาแฟโดยแท้จริงเลยคุณแบบนี้สบายคุณเลยสิ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ของชอบเลยใช่ไหมนะคะ
ค่ะ